รายงานการติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับตั้งแต่พบการระบาดของโอมิครอนในสหรัฐ พบผู้ป่วยเด็กเกือบ สี่ล้านห้าแสน ราย ในช่วงเวลาเพียงแค่ หก สัปดาห์แรกของปี ซึ่งช่วงที่พีคที่สุด นั่นคือตัวเลข หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น ราย ในช่วงวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา และยังคงอยู่ในระดับสูงมากจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งก็สูงกว่าการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้การรักษาตัวในโรงพยาบาลมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย อาการของสายพันธุ์โอมิครอนนั้นจะคล้ายกับการติดเชื้อโควิดสายพันธุ์อื่นค่ะ เช่น เจ็บคอ เหนื่อยล้า ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ ไอแห้ง เลือดคั่ง และมีไข้ จะเป็นอาการที่พบได้บ่อย แม้ว่าอาการรับรสชาติและกลิ่นที่เพี้ยนไปจะพบได้น้อยกว่าปกติ กุมารแพทย์มีการรายงานนะคะว่าโอมิครอนช่วยสนับสนุนกรณีของโรคซาง ซึ่งเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กที่มักจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสตามฤดูกาล ซึ่งนำไปสู่การอักเสบหรือบวมในทางเดินหายใจส่วนบนของเด็กที่จะมีขนาดเล็กกว่าของผู้ใหญ่ โดยมีแนวโน้มว่าจะเป็นเป้าหมายของโอมิครอนค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลแผนกฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเด็กซีแอตเทิลพบเคสของโรคซางเพิ่มขึ้นเกือบสองเท่าในช่วงที่มีโอมิครอนเมื่อเทียบกับเดือนก่อนไม่มีหลักฐานนะคะว่าโอมิครอนนั้นพุ่งเป้าไปที่เด็กมากกว่ากลุ่มอายุอื่น แต่อัตราการฉีดวัคซีนในผู้ใหญ่มีมากกว่า เนื่องจากกลุ่มเด็กเข้าถึงวัคซีนได้ช้ากว่ามาก ทั้งในสหรัฐอเมริกาและหลายพื้นที่ทั่วโลกค่ะ โควิดยังคงเป็นโรคที่ไม่รุนแรงในเด็กส่วนใหญ่ และยังไม่มีหลักฐานว่าโอมิครอนจะเปลี่ยนไปในทางที่เลวร้ายลงได้ เช่นเดียวกันกับการติดเชื้อสายพันธุ์อื่นๆความรุนแรงของโรคจะเพิ่มขึ้นตามอายุ และในผู้ที่มีโรคประจำตัว รวมถึงผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน ขณะเดียวกันเด็กมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติแข็งแรงกว่า ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อเชื้อโรคได้รวดเร็วกว่าผู้ใหญ่ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมักจะช่วยทำให้เด็กรับมือกับการติดเชื้อได้สำเร็จ ก่อนที่จะมีโอกาสแพร่กระจายไปยังปอด ซึ่งก็จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคปอดบวม และการอักเสบที่อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตในผู้สูงอายุและอาจจะเป็นไปได้นะคะว่าการฉีดวัคซีนในเด็กเล็กนั้นจะช่วยเพิ่มการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติค่ะ ส่วนทางด้านของ Times of India ก็มีการรายงานว่านอกเหนือจากอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจแล้ว การติดเชื้ออาจส่งผลอื่นๆต่ออวัยวะในร่างกายด้วย อาจทำให้เกิดอาการไม่ปกติบางอย่าง เช่นท้องร่วงและผื่นขึ้น มีรายงานอาการเช่นหวัดและไอ ร่วมกับอาการคล้ายไข้หวัดอื่นๆในเด็กที่ติดโอมิครอน แพทย์จึงแนะนำให้เด็กดื่มน้ำให้เพียงพอตลอดเวลา และใช้ยาทาระเหยบรรเทาอาการหวัด ถูที่บริเวณหน้าอกและหลัง รวมถึงห้ามทาโดยตรงที่รูจมูก ก็จะสามารถช่วยบรรเทาได้ชั่วคราวค่ะ นอกจากนี้ถ้าหากเด็กมีอาการหวัด ไอน้ำมูกไหลเป็นเวลานานกว่า หนึ่งถึงสอง วัน ทางที่ดีต้องรีบพาไปพบกุมารแพทย์ และเข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุด ส่วนทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย และสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย โดยคณะอนุกรรมการโควิด สิบเก้า ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย ก็มีการออกคำแนะนำฉบับเบื้องต้น สำหรับการดูแลรักษาโควิด สิบเก้า ในผู้ป่วยเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี ระบุว่าการระบาดของโอมิครอนที่แพร่ไปทั่วโลก รวมทั้งในประเทศไทย ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วการติดเชื้อสะสมในเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบเอ็ด ของผู้ติดเชื้อในทุกกลุ่มอายุค่ะ เนื่องจากในการระบาดของเชื้อโอมิครอน พบผู้ติดเชื้อมีอาการรุนแรง และการเสียชีวิตน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆที่ผ่านมาและจากการติดตามผู้ป่วยเด็ก ส่วนใหญ่ติดเชื้อแบบไม่มีอาการหรืออาการน้อย สามารถให้การดูแลที่บ้านได้ โดยให้การรักษาแบบประคับประคอง ส่วนน้อยมากที่จำเป็นต้องรับยาต้านไวรัส หรือต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย ก็มีการพิจารณาออกร่างแนวทางการรักษาโควิด สิบเก้า ในเด็ก ให้เหมาะกับการระบาดในเวลานี้ ซึ่งแม้จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงอย่างรวดเร็ว แต่ส่วนใหญ่ก็สามารถรักษาโดยพักอยู่ที่บ้านได้ ซึ่งก็จะเหมาะกับผู้ติดเชื้อที่เป็นเด็กนะคะ คำแนะนำที่จะนำเสนอดังต่อไปนี้เนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นฉบับเบื้องต้นนะคะ จากนี้ต่อไปจะมีการออกคำแนะนำฉบับสมบูรณ์ต่อไปค่ะ ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายผู้ที่มีผลตรวจ เอ ที เค ต่อเชื้อไวรัส ซาร์สโคฟทู ให้ผลบวก และผู้ติดเชื้อยืนยัน ทั้งผู้ที่มีอาการและไม่แสดงอาการ ให้ใช้ยาในการรักษาจำเพาะดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้ติดเชื้อ ซาร์สโคฟทู ไม่มีอาการ ไม่แนะนำยาต้านไวรัสค่ะ สามารถให้การดูแลแบบผู้ป่วยนอก และแยกกักตัวที่บ้านได้ อาจไม่จำเป็นต้องเข้าระบบบริการ Home Isolation หรือรับการรักษาในโรงพยาบาล สอง ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง ไม่มีปอดอักเสบ ไม่มีปัจจัยเสี่ยง หรืออาจพิจารณาให้ยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้า วันตามดุลพินิจของแพทย์ เช่น กรณีที่ไข้ขึ้นสูง สามสิบเก้า องศาเซลเซียส ต่อเนื่องกันมากกว่า หนึ่ง วัน อ่อนเพลีย ซึม อาเจียน ท้องเสีย รับประทานอาหารได้น้อยเป็นต้น สาม ผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงแต่มีปัจจัยเสี่ยง หรือมีอาการปอดอักเสบเล็กน้อยไม่เข้าเกณฑ์ข้อ สี่ ปัจจัยเสี่ยงโรคร่วมสำคัญ ได้แก่อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปี และมีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง สี่ ผู้ป่วยยืนยันที่มีอาการปอดอักเสบปานกลางหรือรุนแรง ได้แก่หายใจเร็วกว่าอัตราการหายใจตามกำหนด คือ หกสิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กที่อายุน้อยกว่า สอง เดือน ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กอายุ สองถึงสิบสอง เดือน สี่สิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปี และ สามสิบ ครั้งต่อนาทีในเด็กอายุมากกว่า ห้า ปีค่ะ นอกจากนี้ก็แนะนำให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล รับยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วัน หรือยาเลมเดซิเวีย หากเป็นมาไม่เกิน สิบ วัน และมีปอดอักเสบที่ต้องการการรักษาด้วยออกซิเจน หรือมีอาการรุนแรง แนะนำให้ใช้คอร์ติโคสเตียรอยด์ ห้า ผู้ป่วยยืนยันที่มีข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาลอื่นๆ เช่น ท้องเสีย อาเจียน ทานอาหารไม่ได้ แนะนำให้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หรือให้ยาฟาวิพิราเวียเป็นเวลา ห้าถึงสิบ วันนะคะ แล้วเมื่อผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น หรือไม่มีข้อบ่งชี้ในการนอนโรงพยาบาล ก็สามารถรักษาต่อแบบผู้ป่วยนอก ด้วยการกักตัวที่บ้านตามคำแนะนำของแพทย์ ในระหว่างที่รักษาแบบผู้ป่วยนอก ก็ขอให้ผู้ป่วยให้ความร่วมมือในการกักตัวอยู่ที่บ้าน ตามระยะเวลาที่กำหนดเพื่อป้องกันการกระจายเชื้อค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ